สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเออไทยทุกคนครับ มาพบกับนาจ๊ะคุณทุ่งกกทัน channel อีกตามเคยครับพี่น้องครับ
Kakang.
มื้อนี้นาจ๊ะสิพามาหัดปอกปักสับปะรดครับ หัดปอกสับปะรด บ่ฮู้ได้ปอกเป็นนะพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งแหน่กันนะพี่น้องเนาะ คันปอกก็บอกนาจ๊ะนะครับเด้อนาจ๊ะก็เพิ่งหัดเคยเพิ่งหัดปอกเพิ่งเคยปอกพี่น้องเนาะ พอดีได้มาสองหน่วยครับพี่น้อง ได้มันสับปะรดมาสองหมากครับ เรามาหัดปอกหัดแกะหัดแทะมันครับพี่น้องว่ามันคือบ่ มันเป็นตาได้กินบ่สับปะรดนี่ ลองปอกกันนะครับ เอ้ยชายผู้ใดเคยปอกก็แนะนำเด้อพี่น้องเอ้ย นาจ๊ะก็เพิ่งเคยปอกสับปะรดนะครับเพิ่งเคยปอก ตัวเที่ยก็มีแต่ซื้อเขาครับพี่น้องเนาะลองปอกเองก็ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ย ลำบากแหน่อยู่ อ่าลำบากก็ต้องทำพี่น้องเนาะก็อยากกินเด้พี่น้องก็ต้องเฮ็ดเองเนาะก็ต้องหัดเบิ่งครับ หัดปอกหัดแทะเบิ่ง ว่ามันเป็นแนวใดมันสิได้กินหรือสิได้ถิ้มพี่น้องเนาะเบิ่งช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่าซุคือมันสิได้ถิ้มไปจักหน่อยอยู่มันอาจสิเน่าพร้อมพี่น้องเนาะ มีเน่าจักครึ่งหนึ่งพี่น้อง เน่าเน่าไปครึ่งหนึ่งครับก็สิปาถิ้มครับ ก็ กะว่าสิเอาแกนไปใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย เอาแกนสับปะรดไปใส่ปลาแดกไว้ ดองไว้กับปลาแดกผมว่ามันก็สิแซ่บอยู่ครับ คอยปอกได้ก่อนพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการปอกอยู่พี่น้องเนาะ ปอกออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวครับนี่ก็มาขั้นตอนการซอยพี่น้องเนาะโอ้ย หั่นกันนะมันสิแซ่บบ่เนาะ อ่าคือออกฉ่ำๆเนาะพี่น้องเนาะฉ่ำๆคือสิหวานอยู่พี่น้องหอม หอมตำดังทวนโลดพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับ